พิจารณากรรม การปฏิบัติในอุเบกขา จึงเป็นการปฏิบัติเพื่อก้าวจิตออกมาให้เป็นกลาง ไม่ให้เป็นไปในอำนาจของราคะหรือปฏิฆะในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เมื่อปฏิบัตินำใจออกมาให้เป็นกลางได้ จึงหมายความว่าดับราคะหรือปฏิฆะได้ ถ้าดับราคะหรือปฏิฆะไม่ได้ การปฏิบัติอุเบกขาในข้อนี้ก็จะไม่สำเร็จ ยังไม่ได้อุเบกขา ยังไม่เป็นอุเบกขา จะต้องดับราคะปฏิฆะได้ด้วย จึงจะเป็นอุเบกขาขึ้นมาได้ ฉะนั้นในการที่ปฏิบัติเพื่อให้เป็นอุเบกขาในข้อนี้ ท่านจึงสอนให้คิดพิจารณาถึงกรรมว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของตนของตน เป็นทายาทรับผลของกรรม เป็นต้น ดังที่กล่าวแล้ว เมื่อนำจิตออกมา ก็กำหนดกรรม ปลงลงในกรรมได้สำเร็จ จึงจะทำจิตให้เป็นอุเบกขาขึ้นมาได้ ตัวอย่างของมารดาบิดารักบุตรธิดา ดังที่ยกขึ้นมานั้น เมื่อบุตรธิดาไปวิวาททะเลาะกับใครมา และมีผู้มาฟ้องมารดาบิดามารดานั้น แม้จะมีราคะเสน่หาในบุตรธิดา เขาเข้าข้างบุตรธิดาอยู่ แต่มารดาผู้มุ่งปฏิบัติธรรม ย่อมหักห้ามความเข้าข้างบุตรธิดา อันเป็นราคะเสน่หานั้นไว้ โดยมารับพิจารณาคำฟ้องว่า บุตรธิดาไปทำผิดอะไร และก็พิจารณาสอบสวนว่าไปทำผิดจริงหรือไม่ และเมื่อพบความจริงว่าบุตรธิดาไปทำผิด ก็ว่ากล่าวและปฏิบัติไปตามควรแก่เหตุ เมื่อไม่ทำผิดจริงก็ชี้แจงให้เป็นที่เข้าใจกันตามหลักฐานเหตุผล การปฏิบัติดังนี้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเพ่งถึงกรรม คือการงานที่กระทำดังกล่าวนั้นเป็นหลักสำคัญ เมื่อมารดาบิดาปฏิบัติดังนี้แล้ว ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีอุเบกขา รักษาอุเบกขา และเมื่อรักษาอุเบกขาไว้ดังนี้ได้ ก็เป็นการรักษาความยุติธรรมนั่นเอง ฉะนั้น ความยุติธรรมนั้นจึงต้องประกอบด้วยอุเบกขา คือมุ่งกรรมการงานที่กระทำนี้แหละเป็นหลักสำคัญ โดยไม่เข้าข้างบุคคลด้วยอำนาจของราคะปฏิฆะ แม้ว่าจะชอบไม่ชอบก็ตาม เมื่อมีหน้าที่จะต้องเป็นผู้รับฟ้องและตัดสินโดยเป็นผู้ใหญ่ หรือโดยหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ไม่ถือความชอบไม่ชอบเป็นส่วนตัวนั้นมาเป็นข้อสำคัญ และก็มุ่งพิจารณาถึงกรรมตามที่ฟ้องนั้น พร้อมทั้งหลักฐานเหตุผลต่างๆ เป็นข้อตัดสินชี้ลงในความผิด ว่าผิดหรือถูก ดังนี้ก็คือมีอุเบกขาอยู่กับตนนั่นเอง คือวางตนเป็นกลางได้ ไม่ถือเอาชอบหรือชังส่วนตัวมาเป็นเหตุสำคัญ การดับราคะเสน่หา เมื่อมีอุเบกขา ด้วยพิจารณาปลงลงในกรรมได้ดังนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของตนของตนดังกล่าวนั้น ก็ย่อมจะรวมเอาทั้งคนที่ชอบ ทั้งคนที่ชัง ทั้งคนที่เป็นผู้เนืองอยู่ในครอบครัว ในหมู่คณะของตน ทั้งคนที่ไม่เนืองอยู่ดังกล่าวนี้ คือคนอื่น แปลว่าทั้งหมดไม่ว่าใครไม่ยกเว้นใคร ก็รวมอยู่ในคำว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งปวง ซึ่งมีกรรมเป็นของตนของตน เป็นทายาทรับผลของกรรมเป็นต้น ไม่มียกเว้นใครผู้ใด และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว การอบรมเมตตา การอบรมกรุณา การอบรมมุทิตา ก็ย่อมจะเป็นไปโดยสะดวก จะทำให้ได้เมตตาที่บริสุทธิ์ กรุณาที่บริสุทธิ์ มุทิตาที่บริสุทธิ์ด้วย ดังเช่นคิดแผ่เมตตาออกไปในคนที่รัก อันคนที่รักนั้น ทางโลกก็ย่อมเป็นบุคคลที่มีราคะสิเนหาอยู่เป็นส่วนมาก เมื่อเป็นดังนี้ ถ้าจิตไม่ประกอบด้วยอุเบกขาดังกล่าว การแผ่ออกไปด้วยเมตตาในบุคคลเช่นนั้น ก็อาจจะไปเพิ่มราคะสิเนหาขึ้นโดยไม่รู้ตัว คือคิดว่าราคะสิเนหานั้นแหละ เป็นตัวเมตตา แต่อันที่จริงไม่ใช่ เป็นราคะสิเนหาต่างหาก ต่อเมื่อมีใจเป็นอุเบกขา ยั้งลงในกรรมเสียได้ แยกออกมาเสียได้แล้ว แผ่เมตตาออกไป แม้ในคนที่รักก็เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์นั่นเอง ดับปฏิฆะ การแผ่เมตตาดับปฏิฆะไปในบุคคลที่ไม่ใช่เป็นที่รัก เช่น ในผู้ที่เป็นศัตรู ถ้าหากจิตยังไม่เป็นอุเบกขา คือยังดับปฏิฆะในใจไม่ได้ การแผ่เมตตาออกไปในบุคคลที่ชังกันนั้น จึงยากมาก จิตไม่ยอมที่จะเมตตา ยิ่งคิด ยิ่งไปคิด บางทีกลับไปเพิ่มพยาบาทโทสะให้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นต้องคิดดับปฏิฆะในใจ ทำใจให้เป็นอุเบกขาให้ได้เสียก่อน โดยที่ปลงลงในกรรม เป็นกรรมของบุคคลที่ตนไม่ชอบนั่นเอง เป็นกรรมของตนเองด้วย และไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือบุคคลที่ตนไม่ชอบ หรือว่าเป็นตนเองเมื่อทำอะไรออกไปทางกาย ทางวาจา ตลอดจนถึงทางใจ กรรมที่ทำนั้น ถ้าเป็นอกุศลก็เป็นอกุศลกรรมของตนเอง ของคนผู้ที่ทำนั้นเอง ถ้าเป็นกุศลที่เป็นของบุคคลผู้ทำนั้นเอง ของตนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น พิจารณาดูว่า ไม่ชอบเขาเพราะอะไร เขาเป็นศัตรูเพราะอะไร สมมุติว่า ไม่ชอบเขา เห็นว่าเขาเป็นศัตรู เขาทำร้าย เขาพูดร้าย เขาแสดงอาการคิดร้ายต่อตนอย่างใด อย่างหนึ่ง คราวนี้เมื่อพิจารณาปลงลงไปในกรรม ก็พิจารณาว่าการทำร้าย การพูดร้าย การคิดร้ายของเขานั้น ใครเป็นคนทำ เขาทำหรือว่าเราทำ ก็จะต้องตอบว่าเขาทำ ก็เมื่อเขาทำก็เป็นกรรมของเขา เมื่อเขาทำร้าย เขาคิดร้าย เขาพูดร้าย จริงแม้ต่อเรา กรรมที่เขาทำนั้น ก็เป็นอกุศลกรรมของเขาเอง เราไม่ได้ทำ ก็ไม่ได้เป็นกรรมของเรา แม้ว่าเราจะเดือดร้อนเพราะกรรมของเขาจริง แต่กรรมที่เขาทำก็เป็นกรรมของเขาเอง กรรมชั่วของเขาเองนั้น ไม่ใช่เป็นกรรมชั่วของเรา เราอาจจะต้องเดือดร้อนเพราะกรรมชั่วของเขาก็จริง แต่ว่ากรรมชั่วนั้นเป็นของเขา ไม่ใช่เป็นของเรา แบ่งออกได้ดังนี้แล้ว ก็จะทำให้ปลงใจลงไปในกรรมได้ ไม่มากก็น้อย หรือว่า ปลงลงไปได้ครึ่งหนึ่ง หรือว่าค่อนหนึ่ง หรือว่าทั้งหมด ถ้าหากว่าสามารถจะพิจารณาให้เห็นจริงจังดังนั้นได้ และก็ดูถึงกรรมของตนเองว่า อาจจะเป็นที่ตนกระทำกรรมอันใดอันหนึ่งที่เป็นกรรมชั่วของตน แต่ว่าไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนในอดีตบ้าง หรือว่าในปัจจุบันบ้างก็ได้ เพราะฉะนั้น ก็ให้อโหสิกันไปเสีย คิดปลงลง ไปดังนี้แล้วก็จะดับ ปฏิฆะลงไปได้ และเมื่อดับปฏิฆะลงไปได้แล้วนั้น คิดแผ่เมตตาไปแม้ให้คนที่เป็นศัตรู หรือคนที่ชังกัน ก็ย่อมจะทำได้ง่าย เพราะว่าดับความชังในจิตใจ โดยทำจิตใจให้เป็นอุเบกขาได้ ในข้อกรุณา ข้อมุทิตาก็เช่นเดียวกัน และเมื่อปฏิบัติอบรมเมตตา กรุณา มุทิตาไปในกาละ ในบุคคลที่ควรอบรม ก็สามารถที่จะอบรมมาเป็นอุเบกขาได้ ในเมื่อได้มีอุเบกขาเป็นพื้นอยู่ตามสมควรแล้ว ดังเช่นที่เป็นไปในฝ่ายดี ท่านแสดงอุปมาถึงวาระของการอบรมธรรมทั้งสี่ข้อนี้ ที่ควรเป็นไปในวาระเช่นไร อุเบกขาอุปมาเหมือนอย่างมารดามีบุตรสี่คน บุตรที่ยังเป็นเด็กคนหนึ่ง บุตรที่ป่วยไข้คนหนึ่ง บุตรที่บรรลุถึงความเจริญวัยคนหนึ่ง บุตรที่ขวนขวายในกิจการงานของตนได้แล้วคนหนึ่ง มารดาบิดาย่อมปรารถนาความเจริญแต่บุตรที่ยังเป็นเด็ก นี้คือเมตตา มารดาบิดาย่อมหวังความหายป่วยไข้สำหรับบุตรที่ป่วยไข้ นี้คือกรุณา มารดาบิดาย่อมหวังความตั้งอยู่ตลอดกาลนานแห่งบุตรที่บรรลุถึงวัยเจริญ นี้คือมุทิตา มารดาบิดาย่อมไม่หวนขวายอะไร คือวางใจเป็นอุเบกขาได้ในบุตรที่ขวนขวายในกิจการของตนเองได้แล้ว นี้คืออุเบกขา เมื่อมารดามีอุเบกขาย่อมสามารถที่จะอบรมธรรมทั้งสี่ข้อนี้ จนถึงอุเบกขาเพิ่มเติมอีกได้ แต่ถ้าหากว่ามารดาไม่สามารถที่จะดับราคะสิเนหาในบุตรได้ตามสมควรแล้ว ย่อมไม่สามารถที่จะทำอุเบกขาได้ แม้ว่าบุตรจะขวนขวายในกิจการงานของตนได้แล้ว ก็จะต้องวุ่นวายคอยดูแลช่วยต่างๆ อยู่อีกไม่รู้จักแล้วสิ้น เป็นอันไม่ได้พักผ่อน ทั้งนี้เพราะเหตุว่ามาพิจารณาถึงกรรมดังกล่าวแล้วว่า ทุกๆคนมีกรรมเป็นของตนของตน บุตรก็มีกรรมเป็นของตนของตน และบัดนี้เขาก็มีกรรมดีสนับสนุน จนถึงสามารถประกอบการงานของตน ตั้งตนได้ตามสมควรแล้วก็แปลว่า ปล่อยวางได้ อุเบกขาได้ หยุดขวนขวาช่วยเหลือได้ เมื่อเป็นดังนี้ก็แปลว่า มารดาเป็นพรหมครอบสี่หน้า คือมีทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่บกพร่อง แต่โดยมากนั้น เมื่อไม่ปฏิบัติให้ถึงอุเบกขาแล้ว ก็มักจะบกพร่องในข้ออุเบกขานี้ ในบุคคลซึ่งมีราคะสิเนหาเป็นอย่างยิ่ง คราวนี้ในอีกด้านหนึ่ง คือในด้านที่ไม่สามารถจะช่วยได้ ดังเช่นบุคคลซึ่งเป็นที่รัก เจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่สามารถจะรักษาได้ มีอันจะต้องละโลกนี้ไป ถ้าหากว่าหากห้ามใจไม่ได้ คือไม่มีอุเบกขา ก็ย่อมจะต้องมีความเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากว่าปลงใจลงได้ ไปในกรรมได้ว่า ทุกๆคนมีกรรมเป็นของตนของตน เป็นทายาทรับผลของกรรม เมื่อต้องเจ็บป่วยรักษาไม่ได้ ทั้งที่ได้ช่วยรักษามาอย่างเต็มที่แล้ว ก็แสดงว่าถึงกาละตามกรรมอันจะต้องละโลกนี้ไป อันเป็นกรรมที่เขาทำไว้เอง ปลงใจลงในกรรมเหล่านี้ ก็จะทำให้ดับราคะได้ คือความติดด้วยอำนาจของราคะ จิตก็จะเป็นอุเบกขาคือวางเฉยได้ มัธยัสถ์เป็นกลางได้ ก็จะดับความเสียใจได้ ดังนี้ก็เป็นกาละที่ควรทำอุเบกขา และจะต้องหัดทำให้ได้ อุเบกขาจึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากและเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นหลักของพรหมวิหารทุกข้อ สามารถที่จะทำให้ปฏิบัติในพรหมวิหารข้ออื่นได้ด้วย และสามารถที่จะทำจิตให้บรรลุถึงความสงบ ปลงใจลงไปในกรรมและผลของกรรมที่ทำได้ทุกๆคน กระทำดังนี้ที่ได้กล่าวมาแล้ว คืออุเบกขาในพรหมวิหาร อุเบกขาเป็นธรรมที่ประกอบอยู่ในหมวดธรรมทั้งหลายเป็นอันมาก อันแสดงว่าเป็นธรรมข้อสำคัญที่จะนำไปในการปฏิบัติธรรมทั้งปวง โดยเฉพาะนำจิตใจไปสู่ความหลุดพ้นได้ พิจารณาดูเข้ามาที่จิต จิตนี้โดยปกติไม่มีอุเบกขาในอารมณ์ทั้งหลาย เพราะว่าไม่ปล่อยและไม่หยุดในอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ปล่อยก็คือความยึด ยึดอารมณ์ทั้งหลาย และเมื่อยึดอารมณ์ทั้งหลาย ก็ไม่หยุดการปรุงการแต่งอารมณ์ทั้งหลายนั่นเอง จึงนำให้เกิดความยินดี ความยินร้าย ความหลงงมงายต่างๆ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติโดยสรุปหรือที่เรียกว่าเป็นการลัดอย่างง่าย ก็ให้กำหนดเข้ามาดูที่จิต เมื่อรับอารมณ์ทั้งหลายทางทวารทั้งหก เมื่อดูจิตก็ย่อมจะพบว่าจิตมีปกติยึดไม่ปล่อยอารมณ์ และไม่หยุด คือว่าปรุงแต่งอารมณ์ เว้นไว้แต่ว่าอารมณ์นั้นๆ จะไม่พอเป็นที่ตั้งของความยินดีหรือความยินร้าย ดังที่เรียกในภาษาสามัญว่าไม่น่าสนใจ ใจไม่สนก็ปล่อยไปก็หยุด ไม่ปรุงแต่งอารมณ์เช่นนั้น ดังนี้แหละที่เรียกว่า อัญญาณอุเบกขา ความปล่อยความหยุดหรือความวางความเฉย ด้วยความไม่รู้ หรือมิใช่ด้วยความรู้ หรือที่เรียกว่าเคหสิตอุเบกขา ดังกล่าวมาแล้ว อุเบกขาดังกล่าวไม่ใช่เป็นธรรมปฏิบัติ เป็นของที่ทุกคนก็มีอยู่ด้วยกัน คือเรื่องอันใดที่ไม่สนใจ ใจไม่สนก็เฉยเฉย ก็ปล่อยไม่ยึด แล้วก็หยุดคือไม่ปรุงแต่งต่อไป แต่ว่าเรื่องที่ใจสนเช่นว่าอารมณ์อันเป็นสุภารมณ์ คืออารมณ์ที่งดงาม หรือตรงกันข้าม อารมณ์ที่เป็นอสุภารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่งดงาม ที่น่าเกลียด ซึ่งถ้าจะเป็นสุภารมณ์ ก็ชวนใจให้ยินดี ถ้าเป็นอสุภารมณ์ ก็ชวนใจให้ยินร้าย ดังนี้ใจก็สนก็ยึดไม่ปล่อย และก็ไม่หยุด ก็คือว่าจับมาปรุงแต่งในใจต่อไป ฉะนั้นแล้ว ดูจิตให้รู้ว่าจิตเป็นอย่างไร ในเวลาที่รับอารมณ์ทั้งหลายอยู่เป็นประจำดังนี้ ให้รู้ว่า เมื่อจิตจับยึดอารมณ์ไม่ปล่อยและไม่หยุด คือว่าปรุงแต่ง ก็จะเกิดความยินดีบ้าง ความยินร้ายบ้าง ตลอดจนความงมงายต่างๆดังกล่าว เมื่อเป็นดังนี้ก็ให้รู้ว่า ให้รู้อาการดังนั้นเป็นของปรุงแต่ง เป็นของหยาบ ไม่ใช่เป็นของละเอียด ส่วนอุเบกขาคือความที่นำใจออกมาเป็นกลาง ที่เรียกว่ามัธยัสถ์ ตั้งอยู่ในท่ามกลาง ไม่ตกไปในฝ่ายยินดี ไม่ตกไปในฝ่ายยินร้าย ตั้งอยู่ในท่ามกลาง ดังนี้เป็นของละเอียด เพราะว่าภาวะของจิตดังนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่า ปล่อยคือไม่จับยึดเอาไว้ และหยุดคือไม่ปรุงแต่ง ตั้งอยู่ท่ามกลาง แต่ถ้าตกไปในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แห่งความยินดีหรือความยินร้ายก็จะต้องปรุงแต่ง ดูจิตให้รู้ ดังนี้ก็จะได้อุเบกขา